โรงพยาบาลทองผาภูมิเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 90 เตียง ตั้งอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นเขตอำเภอชายแดนติดประเทศเมียนมา มีแพทย์เฉพาะทางสาขาอายุรกรรม กุมารเวชกรรม ศัลยกรรม สูตินรีเวช วิสัญญี และแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว โดยให้บริการผู้ป่วยในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ อำเภอสังขละบุรี และอำเภอไทรโยค ในแต่ละวันมีผู้รับบริการผู้ป่วยนอกประมาณ 500 คนต่อวัน เมื่อเกิดสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสโควิด-19 กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดมาตรการการป้องกันและลดการแพร่ระบาด ทั้งในส่วนของชุมชนและในส่วนของหมู่บ้าน โดยอสม.เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินกิจกรรมตามมาตรการ ในส่วนของสถานพยาบาลได้จัดบริการในรูปแบบ New Normal โดยกำหนดมาตรการการคัดกรองวัดไข้ การประเมินความเสี่ยง การสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า จัดให้มีจุดบริการล้างมือและสบู่ด้วยแอลกอฮอล์เจลอย่างเพียงพอ จัดให้มีการเว้นระยะห่าง ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสที่มีการใช้ร่วมกันบ่อย และมีการส่งตรวจหาเชื้อโคโรนาไวรัสในกลุ่มเสี่ยง ถึงแม้ที่ผ่านมาในเขตพื้นที่อำเภอทองผาภูมิจะยังไม่พบผู้ป่วยโควิด-19 ทางโรงพยาบาลทองผาภูมิก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการซ้อมแผนการรองรับผู้ป่วยที่เข้าข่ายเสี่ยงการติดเชื้อโควิด-19 โดยจัดซ้อมสถานการณ์ที่ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินและอาคารผู้ป่วยใน โดยทำการจำลองสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้บุคลากรมีทักษะในการประเมิน มีทักษะในการสวมใส่ชุดป้องกัน ระหว่างที่โรงพยาบาลทำการซ้อมแผน ทางโรงพยาบาลทองผาภูมิได้นำชุดป้องกัน PPE ของเดิมที่ชำรุด รวมทั้งเสื้อกันฝนมาใช้ในการซ้อมแผนเสมือนเป็นชุดปฏิบัติงานจริง มีการฝึกการทำหัตถการ การช่วยฟื้นคืนชีพ และการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในประเทศเมียนมา เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2563 มีมากกว่า 10,000 คน นับว่าเป็นความเสี่ยงล่าสุดที่ไทยจะต้องเฝ้าระวังตามแนวพรมแดน เพื่อสกัดไม่ให้มีการระบาดเข้ามาในประเทศไทย และตลอดที่ผ่านมาทางโรงพยาบาลทองผาภูมิได้รับกำลังใจจากประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ให้การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของบริจาคต่างๆมาโดยตลอด ขอขอบคุณทุกท่าน ทุกองค์กรที่ให้การสนับสนุน เพื่อให้เรามีความพร้อมของอุปกรณ์ที่จะเฝ้าระวังป้องกันโควิด-19 ต่อไป